สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เคมีวันละข้อใน อี พี ที่ ห้า นั่นเองนะคะ ในคำถามของวันนี้มีว่าอะไรไปดูกันเลย วันนี้นะคะคำถามมีว่าพิจารณาแผนภาพการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ของในปฏิกิริยาการสลายตัวของสารตั้งต้นเป็นสารผลิตภัณฑ์ การระบุประเภทปฏิกิริยา พลังงาน และพลังงานกัมมันต์ข้อใดถูกต้องนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยค่ะ ประเภทของปฏิกิริยามีกี่ประเภทนะคะ ปฏิกิริยา ประเภทของปฏิกิริยา มีสองประเภทนั่นเองนะคะ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือดูดพลังงาน และอันที่สองก็คือคายพลังงาน ถ้าดูดพลังงานก็คือพลังงานของสารตั้งต้น น้อยกว่าสารผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าคายพลังงานนะคะ สารตั้งต้น พลังงานของสารตั้งต้น ก็จะมากกว่าพลังงานของสารผลิตภัณฑ์ นะคะ ดังนั้นเรา แล้วเราจะสังเกตจากกราฟในบริเวณไหนนะคะ เราจะสังเกต จากกราฟในบริเวณความแตกต่างของพลังงานของสารตั้งต้นและ สารผลิตภัณฑ์ ดังนั้นถ้าเป็นกราฟลักษณะนี้ สารผลิตภัณฑ์มีพลังงานน้อยกว่าสารตั้งต้น แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาแบบคายพลังงาน เราจะใช้ ตัวย่อของพลังงานของปฏิกิริยาว่า เดลต้า อี นะคะ ดังนั้นเป็นประเภทคายพลังงาน เราก็ตัดออกไป นะคะ เราก็ตัดประเภทดูดพลังงานออกไป คราวนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูเป็นประเภทคายพลังงาน แล้วคายพลังงานเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ เลขตรงนี้ประมาณ ยี่สิบห้า จาก หนึ่งร้อย กับ ยี่สิบห้า เดลต้า อี ก็เอา ยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า ติดลบ เจ็ดสิบห้า นะคะ ถ้าลบแสดงว่าคาย ถ้าดูดแสดงว่าบวกนะคะ ดังนั้นลบ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าคาย เจ็ดสิบห้า ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่หนึ่ง แล้วพลังงานก่อกัมมันต์คืออะไร พลังงานก่อกัมมันต์หรือ อี เอ นะคะ อี เอ เวลาหาเราจะลากจากบริเวณ พลังงานของสารตั้งต้นนะคะ จนถึง เราจะลากจากบริเวณพลังงานของสารตั้งต้น ไปยัง บริเวณที่มี สารกัมมันต์อยู่นะคะ สารเชิงซ้อนกัมมันต์อยู่ก็คือตรงยอดเขา แล้วเราก็จะดูความผลต่างของพลังงานตรงนี้ พลังงานตรงนี้ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลจูล ดังนั้นผลต่างของพลังงานตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า กิโลจูลนั่นเองนะคะ ดังนั้นพลังงานเกาะกัมมันต์ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลจูล หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ก็ขอขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ